นายฉัตรชัยศิริไลกรรมการผู้จัดการธนาคารอาคารสงเคราะห์หรือธอส.เปิดเผยหลังจากที่ประชุมคณะกรรมการนโยบายการเงินหรือกนง.เมื่อวันที่ สิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า มีมติเป็นเอกฉันท์ให้ปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยนโยบายร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีหรือจากร้อยละ ศูนย์จุดห้า ต่อปีเป็นร้อยละ ศูนย์จุดเจ็ดห้า ต่อปีว่าธอส.ในฐานะสถาบันการเงินเฉพาะกิจของรัฐที่มีพันธกิจทำให้คนไทยมีบ้านพร้อมที่จะดูแลทั้งกลุ่มลูกค้าปัจจุบันของธนาคารรวมถึงประชาชนทั่วไปที่ต้องการมีที่อยู่อาศัยเป็นของตนเองทั้งนี้จะมีการตรึงอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ไว้ให้นานที่สุดอย่างน้อยถึงสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เพื่อสนับสนุนนโยบายรัฐบาลในการช่วยให้ลูกค้าเงินกู้ของธนาคารที่มีจำนวนเงินสินเชื่อคงค้างในปัจจุบันตัวเลขมากกว่า หนึ่งล้านห้าแสนสองหมื่น ล้านบาทได้มีเวลาปรับตัวรับกับภาวะดอกเบี้ยขาขึ้นในอนาคตและพร้อมปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินฝากตามตลาดเพื่อรักษาสภาพคล่องให้กับธนาคารในการนำเงินไปปล่อยสินเชื่อให้กับประชาชนที่ต้องการมีบ้านและหากในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธนาคารมีการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยเงินกู้ร้อยละ ศูนย์จุดหนึ่งห้า ถึงร้อยละ ศูนย์จุดสองห้า ต่อปีจะไม่ส่งผลให้ลูกค้าต้องผ่อนชำระเงินงวดเพิ่มขึ้นเนื่องจากทางธนาคารได้มีการจัดทำผลิตภัณฑ์สินเชื่อที่มีบัฟเฟอร์หรือการคำนวณเงินงวดผ่อนชำระเผื่อกรณีที่มีการปรับอัตราดอกเบี้ยไว้ให้กับลูกค้าอยู่แล้ว
หมดเวลาของรายการคนหลังข่าวในวันนี้แล้วนะคะ กลับมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้ สิบห้านาฬิกาถึง สิบห้านาฬิกาสามสิบนาที ที่นี่ ที เอ็น เอ็น ช่อง สิบหก สวัสดีค่ะ
รายการคนหลังข่าวจบลงแล้วนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อติดตามจะได้ไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจ นอกเหนือจากนี้เรายังมีอีกหลายแพลตฟอร์มช่องทางออนไลน์ให้คุณผู้ชมได้ติดตามค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Facebook แอปพลิเคชัน TikTok Instagram และ Twitter เพียงแค่ค้นหาคำว่าคนหลังข่าวเท่านั้น คุณผู้ชมจะไม่พลาดทุกข้อมูลข่าวสารที่น่าสนใจและทันสมัยอย่างแน่นอน ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรายการค่ะ